สวัสดีครับ มาพบกันวันนี้จะ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องหมูกรอบนะฮะ ที่ผม ไปสั่ง กินทุกร้านทั่วประเทศนะครับ หมูกรอบนี่เขาจะมีร้านที่ทำทำเป็นกับกับบางร้านที่ ไม่ใช่ว่าเขาทำไม่เป็นนะครับเขายังไม่ได้เข้าใจคำว่าหมูกรอบ บางร้านที่เขาทำเป็นแล้วเขาโอเคครับก็อร่อย ในการที่เราอยากกินหมูกรอบ เราก็อยากกินหมูที่มันกรอบใช่ไหมครับ ที่เขาเอาไปนึ่งเอาไปต้มแล้วมาทอดนี่เพื่อให้มันกรอบใช่ไหมครับ เราอยากกินตรงนั้นตรงที่มันกรอบ มันคล้ายๆหนังหมูพวกแคบหมูพวกอะไรนะ เราอยากกินความกรอบของมันนะฮะ แต่ พ่อค้าแม่ค้ายังเข้าใจผิดนะครับว่าหมูกรอบต้องเอาลงไปผัดกับเครื่อง มันไม่ใช่ครับ หมูกรอบเอาลงไปผัดกับเครื่องมันจะกลายเป็นหมูนุ่มนะฮะ พอมันเป็นหมูนุ่มอ่ะ มันก็ไม่เหลือความเป็น เมนูหมูกรอบใช่ไหม อ่าใช่ไหม เราก็ได้กินหมูนุ่ม เมนูหมูกรอบเราหายไป ในความคิดคือ อ้าว อยากกินหมูกรอบได้หมูนุ่ม อ่าพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอยู่อ่ะ ฟังให้ดีนะครับ การทำกะเพราหมูกรอบพริกแกงหมูกรอบคะน้าหมูกรอบนี่ คือเขาผัดเครื่องนะฮะ เขาผัดเครื่องให้ได้รสชาติ แล้วเอามาราดหมูกรอบอีกทีนึงนะฮะ หมูกรอบคือไม่ต้องทำอะไรนะครับ หมูกรอบนี่คือหั่นใส่ใส่บนข้าวไว้เลย แล้วก็ตักน้ำที่ผัดนะมาราดบนหมูกรอบ หมูจะยังคงกรอบ จะไม่นุ่มนะฮะ หมูจะยังกรอบอยู่ นี่แหละคือเมนูหมูกรอบนะฮะ ที่ทุกคนอยากกิน ไม่ใช่เอาลงไปผัดในกระทะจนหมูมันนิ่มอ่ะ มันไม่เหลือความเมนูหมูกรอบแล้ว ตอนนั้นนะเป็นเมนูหมูนุ่มแล้ว อ่า ฝากไปด้วยนะครับ ทุกร้าน เพราะว่าผมก็ไป ผมเป็นคนที่ชอบกินนะ ไปจังหวัดไหนผมจะไปกินร้านโน้นร้านนี้คือ แต่ผมไม่ค่อยได้รีวิวไง แต่ผมเห็นสังเกตมานานนะ เอ้ย อยากกินหมูกรอบ ทำไมไปสั่งได้ได้หมูนุ่ม แต่ผมก็ไม่กล้าพูดกับร้านเขาตรงๆไง ผมว่าเออ สงสัยเขายังไม่เข้าใจคำว่าหมูกรอบ ก็คิดแค่นี้นะครับ แต่ถามว่ากินได้ไหมกินได้ครับ ก็กินได้ แต่ว่าเมนูหมูกรอบมันไม่ใช่หมูกรอบ มันเป็นหมูนุ่ม โอเคไหม เก็ตไหมฮะ นี่แหละคือเราจะมาเล่าสู่กันฟังประสบการณ์ คือถ้าคุณอยากจะขายเมนูกะเพราหมูกรอบให้ ให้แบบ ขายดีนะครับ ทำตามวิธีของผม คือผัดเครื่องแล้วมาราดหมูกรอบนะฮะ ไม่ใช่เอาหมูกรอบลงไปผัดกับเครื่อง มันจะกลายเป็นหมูนุ่มนะฮะ โอเคนะ ผม ผมก็อยากจะพูดให้ฟังประมาณนี้แหละ เพื่ออยากให้ทุกคนเข้าใจใหม่ว่าเมนูหมูกรอบมันควรทำยังไงให้หมูมันกรอบนะฮะ แล้วลูกค้าอยากกินหมูกรอบจริงๆ ไม่ ไม่ใช่อยากกินหมูนุ่ม โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ขอลาไปก่อนครับกับ วันนี้กับหัวข้อหมูกรอบนะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ